สวัสดีครับ วันนี้หน้างานอยู่ที่อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ความน่าสนใจคือ เป็นการเตรียมชุดกรองน้ำให้พร้อมใช้งาน โดยทีมงานเติมสารกรองลงในถังไฟเบอร์ ประกอบหน้าวาล์วให้ครบ ลูกค้าจะนำไปติดตั้งทั้งที่ร้านสะดวกซัก และจุดใช้งานบริเวณห้องน้ำ ภายในสนามกีฬาครับ งานประกอบและเติมสารกรองในครั้งนี้ ประกอบด้วยถังไฟเบอร์ สาม ชุด โดยชุดแรกเป็นถังขนาด ยี่สิบห้า ลิตรจำนวน สอง ถัง ถังแรกใส่สารกรองคาร์บอน ซึ่งมีคุณสมบัติในการดูดซับกลิ่น สี คลอรีน และสารอินทรีย์ที่ปนเปื้อนในน้ำ ช่วยให้น้ำใส และไม่มีกลิ่นรบกวน ส่วนถังที่สองใส่สารกรองเรซิน ซึ่งช่วยลดความกระด้างของน้ำ ลดตะกรัน ช่วยถนอมเครื่องใช้ไฟฟ้า และสุขภัณฑ์ ทำให้น้ำเหมาะสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นครับ ชุดที่ สอง และ สาม เป็นถังไฟเบอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตรจำนวน สอง ถังต่อชุด โดยถังแรกใส่สารกรองคาร์บอนและแมงกานีส ซึ่งช่วยกรองกลิ่น สี คลอรีน และยังช่วยกำจัดสนิมเหล็ก ตะกอน และโลหะหนักบางชนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนถังที่ สอง ใส่สารกรองเรซิน เพื่อช่วยลดความกระด้างของน้ำ ป้องกันการเกิดตะกรันตามท่อและอุปกรณ์ต่างๆ ทำให้น้ำที่ผ่านการกรองเหมาะกับการใช้งาน ทั้งในระบบซักผ้า และการใช้งานทั่วไปครับ นอกจากนี้ยังจัดเตรียมระบบเกลือสำหรับล้างสารกรองเรซิน และเกจวัดแรงดันขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ เพื่อให้สามารถตรวจสอบแรงดันน้ำในระบบได้อย่างแม่นยำ และปลอดภัยครับ ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้ PremiumDrinks ดูแลเรื่องระบบน้ำครับ หากท่านใดสนใจติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่ม น้ำใช้ ระบบ อาร์ โอ ตู้กดน้ำหยอดเหรียญ หรือโรงงานผลิตน้ำดื่มครบวงจร สามารถติดต่อเราได้เลย และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อชมผลงานอื่นๆครับ